ท่านเจ้าของรถหมายเลขดังต่อไปนี้นะคะตอนนี้ท่านจอดอยู่ในที่ห้ามจอดค่ะกรุณากลับไปที่รถของท่านด่วนค่ะหมายเลขทะเบียนบใบไม้ต่อเต่าหกสามสองแปดตรังค่ะหมายเลขทะเบียนกไก่
เอาฟันหน่อยฟันฟันฟัน
คควายเก้าเก้าหกหกกระบี่
ฟันหน่อยฟันหน่อย
หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทงสามหนึ่งห้าสี่ภูเก็ตพอพานเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากรุงเทพมหานคร
ไอ้เหยินไอ้เหยินไม่ได้ไอ้เหยิน ฮะ
กไก่งองูห้าเก้าห้าเจ็ดกระบี่กไก่จอจานหนึ่งแปดห้าเก้าตรัง รถตู้หมายเลขทะเบียนสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดสองพังงา นอเนนขอไข่เจ็ดสี่กระบี่ต่อเต่าสองสามแปดเก้าภูเก็ตนอเนนพอพานนอเนนพอสำเภาสี่เก้าแปดกรุงเทพมหานครกไก่ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดภูเก็ตกไก่งองูห้าศูนย์หกสองภูเก็ตกไก่งองูสามศูนย์หกเจ็ดกระบี่ยอผู้หญิงคอระคังสี่สี่หนึ่งสามกรุงเทพมหานครบใบไม้ วอแหวนแปดสองหกเก้าสงขลานอหนูงองูสองสี่เจ็ดสองนนทบุรีกไก่ขอไข่เจ็ดแปดศูนย์แปดกระบี่กไก่นอหนูแปดสองหนึ่งเก้าภูเก็ตรถตู้สามศูนย์ศูนย์เก้าห้าห้ากระบี่
เอา พาเรา
ยอผู้หญิงหมายเลขทะเบียนรถยอผู้หญิงต่อเต่าเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดกรุงเทพมหานคร
จะหลับแล้ว
กไก่ขอไข่เก้าสองหกศูนย์สตูล รถตู้หมายเลขทะเบียนสามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสองกระบี่หมายเลขทะเบียนกไก่คควายเก้าสามแปดเจ็ดกระบี่กไก่นหนูแปดหนึ่งศูนย์เก้าภูเก็ตหมายเลขทะเบียนรถกไก่ขอชิงห้าสองห้าสี่สองสองสุราษฎร์กไก่ชอชิงห้าสี่สองสองสุราษฎร์
อ่าพันแล้วดู
บใบไม้ทอทหารสองสามกระบี่
อันนี้ก็เช็ดกล้องอย่างเดียวเลย
กไก่ต่อเต่าห้าสามสามหนึ่งนครศรีธรรมราช
แล้วไอ้เจ้าโดมอยู่ไหนแก ไม่มาดิ ดอกที่ตกไปแล้วดู
ไม่ตกหรอกมันพัดไปหมดแล้ว
เลยมัดไปหน่อยนี่
ครับประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับสำหรับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับในเวลา สิบนาฬิกาตรงนะครับบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับ สิบนาฬิกาตรงนะครับให้ท่านไปรวมที่จุดรวมบัณฑิตนะครับซึ่งอยู่ที่บริเวณหน้าตึกคณะวิทยาการจัดการ สำหรับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับในเวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะครับไปที่จุดรวมบัณฑิตนะครับ
ประกาศค่ะบัณฑิตจิรพรไซสุวรรณค่ะบัณฑิตจิรพรไซสุวรรณนะคะพบ
ฝนตกแล้วฝนตก
ญาติที่ญาติมารอพบอยู่ที่จุดรวมบัณฑิตนะคะบัณฑิตจิรพรไซสุวรรณค่ะบัณฑิตจิรพรไซสุวรรณนะคะญาติมารอพบอยู่ที่หน้าเต็นท์ประชาสัมพันธ์อยู่ที่จุดรวมบัณฑิตนะคะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เมื่อคืนน่ะเหนื่อยไหม <laughs> อ่ะเดินเดินขาอ่อนขาอ่อน เดินดูดูความอ่อนของขานะครับ
บัณฑิตบุญเรือนชั้นเลิกนะครับขณะนี้คุณแม่เราพบที่เต็นท์ประจำพันธ์ครับบัณฑิตบุญเรือนชั้นเลิกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับมีคุณแม่เราพบที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ครับบัณฑิตสุนันทิราอินทนูนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับญาติเราพบที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ครับ
เงินทหารยังไม่เก๊กหน้าจังนะวะดูดูเลยเลยก็
บัณฑิตสุนันทิราอินทนู ญาติเราพบที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ครับ
อะไร อะไรน้ำตัวโกงเลยนะ
สำหรับบัณฑิตนะครับที่ต้องการพบญาติหรือว่าญาติต้องการพบบัณฑิตนะครับขอให้ท่านมาแจ้งความประสงค์ได้ที่เต็นท์ประชาสัมพันธ์ครับซึ่งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้าม กับแผ่นป้ายพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมสารีราชนะครับอยู่บริเวณสามแยกถนนราชพฤกษ์ ส่วนบัณฑิตที่มีความประสงค์จะจองรูปจองภาพนะครับ ติดต่อได้ที่อาคารกาญจนาภิเษกอนุสรณ์ชั้นหรืออาคารเก้าชั้นนะครับที่บริเวณชั้นหนึ่งครับ